มดดำคชาภาค่ะออกมาประกาศว่ารู้แล้วนะคะ กลางรายการแฉเลยบอกรู้แล้วนักร้องคนดังเนี่ยที่แม่พิงกี้โอนเงินให้คือใคร แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ใบเตยสุธีวันนะคะ จากกรณีที่นักแสดงสาวชื่อดังก็คือพิ้งกี้สาวิกาชัยเดชค่ะ มีการถูกจับพร้อมกับคุณแม่แล้วก็พวกรวมทั้งหมด สิบเก้า คนในคดีแชร์ Forex-3D นะคะ โดยมีผู้เสียหายจำนวน เก้าพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คน แล้วก็จำนวนเงินที่เสียหายมูลค่ารวมๆกว่า สองจุดสี่ พันล้านบาทค่ะแล้วอีกหนึ่งประเด็นใหม่ๆสดๆร้อนๆคุณผู้ชมคะทางด้านวงในเขาออกมาเผยว่ายังนะยังมีอีกหนึ่งคนที่เป็นนักร้องดังด้วยอักษรย่อใบใบไม้ที่มีการเชื่อมโยงคดี Forex-3D พิ้งกี้สาวิกาแล้วก็เตรียมโดนเรียกสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับคดี Forex-3D อย่างไรนะคะและถ้าหากว่าตรวจสอบแล้วพบว่ามีการชักจูงให้ผู้อื่นมาร่วมลงทุนด้วยเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีทันทีค่ะซึ่งงานนี้ทำเอาหลายๆคนตามหาว่านักร้องตัวแม่ที่พิงกี้โอนเงินให้เนี่ยคือใครเออนักร้องดังคนดังกล่าวเนี่ยคือใครกันแน่นะคะล่าสุดคุณผู้ชมคะหลุดโป๊ะออกมานักร้องดังบอใบไม้ค่ะโดนสาวไส้ซึ่งทำเอาหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ย มันจะเอี่ยวกับคดี Forex-3D หรือเปล่า ภายหลังจากทางด้านผู้จัดการศิลปินคนดังกล่าวเนี่ยออกมาชี้แจงว่าเงินสองล้านที่แม่พิงกี้ได้โอนเข้ามาให้นั้นเนี่ยมันเป็นเงินที่ช่วยสนับสนุนในเรื่องของเหมือนช่วยสนับสนุนศิลปินเนื่องจากว่ามีการทำภาพยนตร์อะไรอย่างนี้นะคะพร้อมกับยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องใดๆกับหุ้น Forex-3D เลยจนล่าสุดค่ะทางด้านของมดดำคชาภาเนี่ยเขาก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลลับวงในบอกว่านักร้องบอใบไม้เนี่ยไม่ใช่ใบเตยแท้จริงเนี่ยเป็นผู้ชายคุณผู้ชมคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็งงอยู่ว่าเอ้าดีเจแมนไปทำหนังตอนไหนแล้วก็นักร้องบอใบไม้เนี่ยมันไม่ใช่ผู้หญิงคุณผู้ชมคะเป็นผู้ชายที่มีข่าวว่าเคยทำหนังกับพิงกี้ซึ่งงานนี้ทางด้านของมดดำเนี่ยเขาก็เอ่ยปากบอกว่าอ๋อรู้แล้วรู้แล้วส่วนจะเป็นใครค่ะก็ต้องมีการรอติดตามตอนต่อไปนะเชื่อว่าอีกไม่นานค่ะเจ้าตัวเนี่ยคงจะต้องออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอย่างแน่นอนค่ะรอติดตามกันนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม